เอ้ย
ดูแล้วสบายใจ อันคันเจ้าบ่ได้เบิ่งข่อยเจ้าทุกข์บ่ เจ้าเป็นจังไดเจ้าอยู่กับผัวเจ้าเจ้าทุกข์ดิ ระวังผัวเจ้าเครียดให้เด้อเจ้าเบิ่งข่อยแล้วเจ้าสบายใจเจ้าไปอยู่นำผัวแล้วเจ้าทุกข์
อานตี้ซื้ออย่างจ๊ะ
ซื้ออานตี้ในนามแฝงนามปากกา
มึงเป็นนักบุญติ
กูมีนามแฝงนามปากกาของกูคือกัน ตั้งแต่อานตี้เข้าวงการมาทุกคนก็เรียกอานตี้ไม่อานตี้นี่หลานเรียก
อานตี้นี่คือตั้งแต่นางบีเข้าวงการผัวฝรั่ง
ใช่วงการผัวฝรั่งอานตี้แปลว่าคุณป้าคุณน้าคุณอาทีนี้ก็พวกพี่คิมแบบอานตี้แบบว่าลูกๆไม่ต้องสำเนียงขนาดนั้นเพราะว่าพี่คิมเขาจะออกเหมือนพวกหนูเจ๊ตอนที่เหมือนพวกพี่ออสตินที่ยังไทยไม่เก่งใช่ไหม อานตี้ พี่คิมก็อานตี้ทีนี้อุ้ยแถวบ้านเนอะทุกคนแถวนี้อ่ะเขาก็เรียกอานตี้กันหมดเลยใช่
ลูกเล็กเด็กทุกคนยังปิดที่ไหนฟัง
แม้แต่
ไม่ใช่เต่าๆนะแม่ ไม่ใช่เต่าๆในวงน้ำเต้า
อานตี้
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 ไม่ใช่เต่าๆในวงน้ำเต้ายังเอิดอานตี้
เขาก็เอิ้นอานตี้กันเบิดนะคะเพราะว่าบาง แต่ว่าบางคนแถวชาวบ้านเราบางคนเขาหูความหมายเขาคิดว่าอานตี้เปลี่ยนชื่อนะเพราะว่าทุกคนจะเรียกอานตี้ในโรงเรียนเด็กนักเรียนจะเรียกเป็นเสียงเดียวกันว่า
อานตี้
เฒ่ากว่าข่อยแบบเฒ่ากำลังจะสิสิ้นพระชนม์แล้วสิเบิดอายุขัยแล้วกันยังเอิ้นข่อยว่าอานตี้ จ้ะก็บ่เป็นหยังค่ะเป็นอานตี้บางคนก็เรียกอาตี้บางคนก็เรียกอาตีก็แล้วแต่ รวมๆแล้วมีเสน่ห์ทุกชื่อนะอานตี้ชื่อที่ อานตี้ชื่อที่ daddy mommy ตั้งให้อานตี้ก็คือหนิง เนาะรู้สึกม่วนๆนะแม่งผู้ชายอะไรชื่อหนิงอะโคตรน่ารักเลย เออชื่อหนิงอะ ตัดนมออกเลยบอกว่าเป็นผู้ชาย